นี่ถึงแล้วค่ะ บรรลุนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาถึงเส้นชัยของเรา 23.5 กิโลนะคะ วันนี้เราใช้รถจักรยานพับ มิ้นท์นะคะ ล้อ 14 นิ้วไม่มีเกียร์นะคะ กับจักรยาน Dahon 120 นิ้ว นะคะ ปรับเกียร์ได้ 7 สปีดเนาะ ก็สบายเหมือนกัน ปั่นได้ทั้งคู่เลย
แล้วพอมันมาปุ๊บแม่ก็ไม่หาย <laughs> ก็อยู่กับพี่ไปเรื่อยๆจริงๆ
เย้ ถึงแล้วนะคะ เย้ ถึงแล้ว ไปเลย เรียบร้อย เป็นไงพี่วิว โอเคไหม ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อย วันนี้เป็นไง ภารกิจของเรารถพับใช้ได้นะ <laughs> เตรียมสแนปด้วย วันนี้เราก็เข้าสนามใหญ่กัน 23.5 กิโลเรียบร้อยนะพี่วิว เยี่ยมไหม เยี่ยม <laughs> เยี่ยมครับ โฟกัสบอกว่าก็ โอเคนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเหนื่อยกว่าเสือหมอบหน่อยเนาะ <sighs> ไป เดี๋ยวเราไปสแกน snap ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่ ไป let's go <laughs> มันก็มีความต่างนะคะ แต่เราก็ปั่นได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นจักรยานแบบไหน ที่ใช้ปั่นเราก็ปั่นไปได้เลยนะคะ นี่เราจะสแกน snap กัน 1.45 1.45 เราใช้ระยะเวลา 1.45 1 ชั่วโมงกับ 45 นาทีนะคะ สำหรับการปั่น 1 รอบ 23.5 กิโลนะคะ โดยใช้ จักรยานพับเนาะ ใช้จักรยานพับวันนี้ เยี่ยมเลย โฟกัสเยี่ยมมาก <laughs> เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวไปกินข้าวกัน โอเค ออกกำลังกายแล้วก็ต้องได้แรงใช่ไหม โอเค เขาเรียกว่ามีความเหนื่อยอยู่ แต่ก็สบายสบาย ได้ออกกำลังกายกัน ผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ ตอนนี้เราก็เข้า มาที่ จุดพักกันแล้ว เราไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะเตรียมทานอาหารกันนะคะ
เซลล์
เยี่ยม เป็นไงเรียบร้อย จะแขวนได้ไหมเนี่ย แขวนได้ป่ะ เฮ้ยแขวนได้ด้วยเหรอ จริงดิ ได้ไหม
ได้แล้ว
เยี่ยม โอเค เฮ้ยรถแขวนได้ด้วย
แต่ว่ามัน
มันอาจจะดูแปลกๆหน่อยเนาะ
ยื่นออกไป
มันยื่นใช่ไหมก้านมันยาวใช่ไหม
แข็งแรงด้วย
ฮะ ได้โอเค ถือว่าก็แขวนได้เหมือนกันนะ
แต่เราฮอนน่าจะหนัก
แต่ Dahon คงไม่ไหวนะ มันหนัก มันยกยากไง คือหมายถึงว่า มันลำบากในการยก จักรยานที่เขาจะแขวนได้ก็คือต้องเบาๆอ่ะเนาะ
แต่จริงมีขาตั้งอยู่แล้ว
แต่เรามีขาตั้งเราก็ไม่ต้องแขวน
มันลำบาก
เพราะเรามีขาตั้งอยู่แล้วไปเราไปล้างมือล้างหน้ากัน โอเค เรียบร้อยนะคะ เยี่ยม ถือว่าจักรยานพับของเราใช้ได้ทีเดียว เยี่ยมมาก
ทีแรกคิดว่าจะไปไม่รอดแล้ว ปวดขา
แต่ว่าคุณพ่อก็จะมีอาการปวดขาเล็กน้อยนะคะ
ปวดตรงเนี้ย
เพราะว่าคุณพ่อปั่นมากเกินไป
ปวดตั้งแต่เย็นแล้ว ตอนนี้โอเคละ ตอนก่อนปวดตอนนี้ไม่ปวดละ
เยี่ยมเยี่ยม กิ้งกอง นี่เป็นไงกังวาน
ไปได้หรอ
ง่วงจะหลับ
จะหลับโฟกัสบอกว่าจะหลับแล้วค่ะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วก็ล้างหน้ากัน
ล้างมือไป
ว่าปวดเอว
ไปผัดกันไปไปพ่อเฝ้ารถให้ก่อน
อ่ะงั้นพ่อเฝ้ารถให้ก่อนเราไป
เข้าแล้วเหรอ มันเดี๋ยวถอดหมวกก่อน มาที่มัน ป้ามา หน้าแตกเลย หน้าแตก หกล้มแน่เลย เด็กหน้าแตกเลยพี่หกล้ม
โอ้ ทำไมอ่ะเป็นไร
ล้มหน้า หกล้ม
อะไร
หกล้มหน้าแตก
อ๋อจริงเหรอ
หน้าแตกเลยเหรอ
อ๋อเหรอ
ตรงไหนอ่ะ
หลัง
อืมอ๋อไม่น่าถึงร้องดัง
ล้มตรงไหน
ไม่รู้
น่าจะตรงที่ไถๆแหละน่าจะตรงจักรยานอ่ะ
ว่าเขาอุ้มไป คงจะ จักรยานแล้วไถไปเลยพี่
ตรงที่ลุนๆอ่ะ
ไป
ไป บางทีมัน
หน้าแตกเลย
เผลอนิดนึงไงแล้วมันเริ่มมืดแล้วไงบางที
หน้าเละเลยเหรอ
อาจจะ ไม่รู้
หน้าเป็นไงคือ
<laughs> ก็คงเป็นแผลเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่เห็นเหรอ อ๋อ
แต่ร้องไห้ได้ขนาดนี้
แต่ว่าน้องร้องเยอะแต่อาจจะตกใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออก็เหมือนตอนโฟกัสไง ตอนโฟกัสคางแตก อ่ะจอดไหน ฮะ อ้าวเหรอ ตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย <laughs> มีคนมานั่ง <laughs> วนไปแล้วเนี่ยหน้าเซเว่น <laughs> วนไปหน้าเซเว่น <laughs> วนไปตั้งไกล
จอดเรียงกันดีๆ จอดเรียงกันดีๆลูก
เดี๋ยวแม่เช็ดโต๊ะให้
หลังทางเขา นี่ลงมา
ไปซื้อก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่เช็ดโต๊ะ วันอาทิตย์คุณเบิ้ลไม่มา วันอาทิตย์คุณเบิ้ลไม่มา ฮะ นี่ไงจะเอาสเปรย์มา
ชื่อนี้แหละ
อ่ะมีจับ
ครับ
ได้ยังวันนี้มีอะไรกิน เอ้ยสงสัยจะไม่มีคงจะเป็นข้าวใช่ไหม นี่วันนี้ มีเซเว่นนะคะบริการเรียบร้อย <laughs> รถมิ้นพี่วิวกินอะไรสั่งร้านนู้น
เข้าไปเซเว่นก่อน
คะ
เข้าไปเซเว่น
อ๋อโอเค นี่เรียบร้อยภารกิจของเรา แล้วก็ทานข้าวกันแล้วนะคะตอนนี้พักผ่อนทานข้าว ก็ปั่นได้ 23.5 กิโลเนาะ โอเคได้อยู่ได้อยู่นะคะ ก็มาปั่นที่สนามเจริญสุขมงคลจิตก็ใช้จักรยานได้ทุกแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบเสือภูเขาไฮบริดจักรยานอะไรที่ปั่นได้ก็มาปั่นได้หมดเลย นี่มีร้านอาหารด้วยนะคะ เราจะไปทานข้าวกันแล้วค่ะ ฮะ บรรยากาศก็คึกคักนะคะ จักรยานเขาก็จะแขวนกันแบบนี้เลย แขวนแบบนี้นะคะ นี่มี True Coffee ด้วย ที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือมีเซเว่นนะคะ เราไม่อดตายแน่นอน นี่โฟกัสกินอะไรเดี๋ยวไปดูซิ
สั่งเบอร์เกอร์
อ้าววันนี้โฟกัสกินเบอร์เกอร์นี่เอง
กะเพราก็หมด
อ้าวกะเพราก็หมดอ๋อกินเบอร์เกอร์ไก่ก็โอเคเติมพลังเติมพลังหมดเอ๊ะ
เขาหมดเหรอ
เหลือกะเพราไก่
เออ
อันเดียว
วันนี้วันอาทิตย์ไงเขาขายของเขาขายดีหมดแล้วแหละ
หรือว่าเขาไม่ได้เติม
เอออาจจะเติมไม่ทัน
เมื่อวานไง
เติมวันเสาร์เติมวันเสาร์วันที่ไม่ได้เติม
น่าจะเติมมันน่าจะเติมวันศุกร์อะน่าจะเติมวันศุกร์
แล้วก็ขายถึงแล้ว ก็ขายถึงวันเสาร์อาทิตย์ไง
ใช่ โอเคบ๊ายบายค่ะโฟกัส
ว่าถ้าปวดนะแล้วขี่ไปเรื่อยๆนะ
ฮะ
แบบพยายามขี่แต่ไม่หักโหมมากมันจะหายมันจะเบาขึ้นนะ
แต่ว่าเราต้องไม่หักโหมไงเราต้องค่อยๆปั่นไม่ใช่ว่าแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
ไปเขาเรียกออกแรงมากเกินไปมันจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ
เออ มากเออ ก็คือแต่ถ้าเราหยุดขี่เมื่อไหร่อ่ะมันก็จะปวดนะแต่
<chuckles>
เนี่ยเราไม่หยุดขี่แต่ว่าเราไม่ได้ปั่นมากเกินไปมันโอเคนะ พอใช้ได้นะ
หอมไหม
รอก่อนให้มัน
รอก่อนเพราะว่ามันน่าจะร้อนมาก ระวังนะร้อนจัด
เอาน้ำมะพร้าวปั่นไหมหรือว่าไงเอาอย่างอื่น
อะไรนะวันนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่ากลางวันกินแล้ว
เออกินแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะกินโยเกิร์ต <chuckles>
กินกล้วยดีกว่านะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะมาปั่นกันนะคะที่สนามเจริญสุขมงคลจิต จักรยานทุกแบบที่ปั่นได้มาปั่นได้เลย
เขาไม่เช่าด้วย
มีจักรยานที่เช่าด้วยสบายมากโอเคไปทานข้าวกัน
โอ้รอ
อ้าวร้อนร้อนระวัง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 
เฮ้ยไก่ทะลุออกมา